บุญประเพณีบุญข้าวประดับดินเป็นอีกหนึ่งประเพณีในฮี12 ชาวบ้านเชื่อว่าในแรม 14 ค่ำประตูนรกภูมิจะเปิดออก วิญญาณจะออกมาเยี่ยมญาติในโลกมนุษย์ ชาวบ้านจึงห่อข้าวประดับดิน หรือว่าห่อข้าวน้อยมาวางไว้เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ ในคืนวันแรม 14 ค่ำเดือน 9 ชาวบ้านมีความเชื่อว่าประตูนรกภูมิจะเปิดออก ภูตผีในนรกจะได้ออกมาเยี่ยมญาติพี่น้องในโลกมนุษย์ ด้วยเหตุนี้ญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ จึงจัดห่อข้าวปลาอาหารนำมาเลี้ยงดูญาติพี่น้องของตนที่เสียชีวิตไปแล้ว ความเชื่อดังกล่าวนี้มีที่มาจากตอนหนึ่งในพระธรรมบทที่เล่าถึงพระเจ้าพิมพิสารถวายทานแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วไม่ได้อุทิศให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้วทำให้ดวงวิญญาณญาติต่างไม่ได้รับส่วนบุญ จึงมาส่งเสียงร้องใกล้ที่ประทับ หลังทูลถวายถามพระพุทธเจ้าส่งแนะนำให้พระเจ้าพิมพิสารถวายทานแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณญาติเหล่านั้นนั่นเองญาติที่ตายไปจึงได้รับส่วนกุศล ดังนั้นการทำบุญข้าวประดับดิน คือการทำเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ญาติผู้ตายแล้ว ถือเป็นประเพณีที่ต้องทำเป็นประจำทุกปี ประเพณีบุญข้าวประดับดินบุญเดือน 9 เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สืบทอดกันมาในภาคอีสาน ชาวบ้านจะนำข้าวปลาอาหารข้าวหวานผลไม้ หมากพลูบุหรี่มาห่อด้วยใบตอง และทำเป็นห่อเล็กๆ ก่อนจะนำไปวางตามโคนต้นไม้ใหญ่หรือตามพื้นดินบริเวณรอบๆเจดีย์หรือโบสถ์ โดยการทำบุญข้าวประดับดินนี้ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงอุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรต บุญข้าวประดับดินยังถือว่าเป็นการให้ทานแก่ผู้ยากไร้ รวมทั้งสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของที่ต้องหิว อดมื้อกินมื้อมาตลอดทั้งปีอีกด้วย เพราะการที่ตั้งอาหารไว้ที่พื้นทำให้สัตว์เหล่านั้นสามารถเข้ามากินอาหารได้อย่างเต็มที่ และยังถือเป็นการฝึกฝนจิตใจให้เป็นผู้ให้แก่ผู้ยากไร้ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่ต้องหิวโหย ที่อาจจะเดินผ่านมายังบริเวณที่วางห่อข้าวน้อยนี้ไว้ตามทาง ชำระล้างความตระหนี่ถี่เหนียว ความเห็นแก่ตัวในจิตใจคนเราได้เป็นอย่างดี ความเชื่อนี้เป็นหนึ่งใน 22 คลอง 14 ของชาวอีสานที่มีมาอย่างช้านาน พอได้เรียนรู้ประเพณีดีๆของภาคอีสาน อย่างประเพณีบุญข้าวประดับดิน บุญเดือน 9 กันแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ในภาคอีสาน คงช่วยกันสานต่อประเพณีบุญข้าวประดับดิน บุญเดือน 9 ให้รุ่นลูกรุ่นหลาน ได้มีโอกาสเรียนรู้ประเพณี และวัฒนธรรมที่ดีงามนี้ให้คงอยู่ต่อไป